ทุกคนมีแผนการที่โคตรจะ perfect จนกระทั่งโดนหมัดสวนเข้าหน้าเต็มๆ นี่ไม่ใช่คำพูดของผมนะ นี่คือคำพูดของตำนานอย่างไมค์ไทสัน แล้วเชื่อปะ ไม่มีที่ไหนในโลกที่อธิบายคำพูดนี้ได้ดีเท่ากับตลาดคริปโตอีกแล้ว ไอเราก็วางแผนมาอย่างดี กราฟสวย indicator เป๊ะ ข่าวมาเต็ม คิดว่าเหรียญนี้แหละ จะพาเราไปทัวร์ดวงจันทร์ แต่พอเอาเข้าจริง แม่ง พุ่งเลยเป้าไปไกลจนขายไม่ทัน หรือไม่ก็ดิ่งลงนรกเร็วกว่าจรวดอีลอนมัสก์ซะอีก มันเร็วกว่า ช้ากว่า แรงกว่า และป่าเถื่อนกว่าที่เราคิดไว้เสมอ นี่คือความจริงที่คนส่วนใหญ่ไม่บอกคุณ คนส่วนใหญ่ในตลาดนี้ไม่ได้เจ๊งเพราะเข้าผิดจังหวะนะครับ แต่เจ๊งเพราะไม่รู้จะออกตอนไหน ดังนั้นวันนี้ Turning Point Here จะแจกคู่มือที่คนตัวเล็กอย่างเราต้องมี มันไม่ใช่แค่ ขายตอนไหนให้ได้กำไร แต่ที่สำคัญกว่าคือหนีตอนไหนให้ไม่หมดตัว นี่คือคู่มือจับจังหวะทำกำไร และตัดขาดทุนฉบับคนธรรมดา ที่กลั่นมาให้แล้วว่า ไม่ต้องเก่ง tech ไม่ต้องมีเงินถุงเงินถัง ก็เข้าใจและเอาไปใช้ได้เลย และแน่นอนครับ ทุกสิ่งในวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะครับ เป็นแค่การแชร์มุมมองจากสมองสองมือของคนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น ขั้นตอนที่ หนึ่ง รู้ว่าเรายืนตรงไหน และรู้ไส้รู้พุงตัวเองด้วยนะ ก่อนจะคิดเรื่องรวย เรามาดูกันว่าตอนนี้เรากำลังยืนเต้นอยู่ในช่วงไหนของผับที่ชื่อว่าคริปโตแห่งนี้ วงจรของมันง่ายๆครับ เหมือนชีวิตคนเราเลย มีขึ้นมีลง มันคือวงจร สี่ ปี มีช่วงเวลาปาร์ตี้สุดเหวี่ยง หรือที่เขาเรียกกันว่า ตลาดกระทิงประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี แล้วก็ตามมาด้วยช่วงเวลาแฮงก์ปวดตับ หรือตลาดหมีอีก สองถึงสาม ปี แล้วตอนนี้ล่ะ กันยายนปี สองพันยี่สิบห้า เรากำลังอยู่ในช่วงไหน พูดง่ายๆก็คือ เราอยู่ในช่วงท้ายของปาร์ตี้ครับ พี่ใหญ่อย่างบิตคอยเนี่ย เมาแล้วก็โชว์ step dance ไปหลายรอบแล้ว ตอนนี้ถึงคิวที่เงินกำลังจะไหลไปให้พวกรุ่นน้อง หรือเอาคอยได้ออกลายกันบ้าง โดยเริ่มจากพวกรุ่นใหญ่ในแก๊งอย่าง Ethereum กับ Solana ซึ่งนี่แหละคือสัญญาณว่าใกล้จะเช็คบิลแล้ว ดังนั้นแผนของคุณจะขึ้นอยู่กับว่าในมือคุณถือไพ่อะไรอยู่ ถ้าคุณถือบิตคอยเป็นหลัก บอกเลย ประวัติศาสตร์กระซิบข้างหูคุณว่า เพื่อนเริ่มมองหาทางลงได้แล้วนะ นี่คือช่วงที่ควรพิจารณาทำกำไร ถ้าคุณถือเอาคอยเป็นหลัก แต่เย็นๆก่อนนะ อย่าเพิ่งผลีผลาม เพราะตามสถิติแล้ว ไอ้พวกนี้แหละที่จะวิ่งแบบไม่คิดชีวิตในช่วงสุดท้ายของปาร์ตี้
แต่เดี๋ยวก่อน ไอ้เรื่องตลาดเนี่ยเรื่องหนึ่ง ที่สำคัญกว่าตลาดคือตัวเราเองนี่แหละ คุณต้องตอบคำถาม สี่ ข้อนี้ให้ได้ก่อน Time Horizon กะจะถือยาวเป็นเพื่อนคู่ชีวิต หรือกะมาเดทแล้วชิ่ง Level of Wealth เงินที่เอามาลงนี่คือเงินเย็นเจี๊ยบ หรือเงินร้อนที่ยืมเมียมา รับความเสี่ยงได้แค่ไหน Risk Tolerance ใจคุณนิ่งเหมือนแม่น้ำ หรือไหวไหวยิ่งกว่าเจ้าเข้า สุดท้าย Tax Jurisdiction อยู่ประเทศที่สรรพากรรักคุณมากแค่ไหน ลองดูตัวอย่างสุดขั้วสองแบบนี้นะครับ ตัวอย่างที่ หนึ่ง คุณลุงทุนยาว แกมีเงินเยอะ ถือแต่บิตคอยน์กะให้ลูกให้หลาน ใจนิ่งมาก แถมยังอยู่ที่ Cayman Island ที่ไม่เก็บภาษีคริปโต สำหรับคุณลุงคนนี้แผนที่ดีที่สุดอาจจะเป็นไม่ขายโว้ย เพราะในระยะโคตรยาวบิตคอยน์มันมีแต่จะขึ้น ตัวอย่างที่ สอง น้องซิ่งสาย F and F Fast and Furious เงินเก็บมีไม่มาก กะมาเล่นรอบสั้นๆใน altcoin เห็นเลขแดงนิดหน่อยก็ใจสั่น แถมสรรพากรไทยก็จ้องตาเป็นมันสำหรับน้องคนนี้แผนที่ดีที่สุดคือ ซอยกำไรถี่ๆเห็นท่าไม่ดีต้องเผ่นให้ไว เพราะน้องไม่มีเวลาหรือเงินทุนพอจะมานั่งทนดอยเป็นปีๆได้ เอาละ มาทำแบบทดสอบวัดใจกันแบบกวนๆ ถามตัวเองสองข้อ ถ้าเหรียญที่คุณซื้อมันร่วงลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คุณรู้สึกเหมือนโดนแฟนทิ้งแล้ว ยังต้องจ่ายค่าข้าวให้มันอีกไหม เสียใจแบบสุดๆ หรือเปล่า แล้วถ้ามันพุ่งขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คุณดีใจเหมือนถูกหวยรางวัลที่ หนึ่ง พร้อมกับได้เดทกับลิซ่าแบล็คพิงค์ไหม ตื่นเต้นสุดขีดเลยหรือเปล่า ถ้าคำตอบของคุณคือใช่ทั้งสองข้อ ยินดีด้วยครับ คุณคือเพื่อนร่วมอุดมการณ์ชาวใจบางของผม ซึ่งแปลว่ากุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จของคุณ ไม่ใช่การวิเคราะห์กราฟที่ซับซ้อน แต่คือการควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ ขั้นตอนที่ สอง เลือกข้างไปเลย จะยอมขายหมู หรือจะไปอยู่บนดอย ฟังนะ ผมจะบอกความจริงอันโหดร้ายให้ โอกาสที่คุณจะขายเหรียญทั้งหมดได้ที่ยอดดอยแบบเป๊ะๆมีค่าเท่ากับศูนย์เป็นไปไม่ได้ คุณมีแค่ สอง ทางเลือกเท่านั้น คือขายเร็วเกินไป หรือที่บ้านเราเรียกกันติดปากว่าขายหมู กับขายช้าเกินไป หรือที่เรียกกันว่าติดดอย ดังนั้นคุณต้องถามตัวเองด้วยคำถามที่โคตรจะสำคัญอีกข้อหนึ่ง คุณรับมือกับความเจ็บปวดแบบไหนได้ดีกว่ากัน ระหว่างความเจ็บใจที่เห็นหมูที่เราเพิ่งขายไปเมื่อกี้นี้ วิ่งขึ้นไปกลายเป็นหมูทองคำราคาพุ่งไปอีก สาม เท่า กับความเจ็บปวดที่เห็นกำไรเป็นล้านในพอร์ต ค่อยๆ ละลายหายไป จนเหลือแค่เศษเงิน เพราะเรามัวแต่รอ รอ แล้วก็รอคำตอบของคำถามนี้จะเป็นตัวกำหนดกลยุทธ์ของคุณในสภาวะตลาดแบบนี้เลยสำหรับบิตคอยน์ในช่วงท้ายปาร์ตี้แบบนี้ โอกาสที่คุณจะขายช้าเกินไป หรือติดดอยมีสูงกว่าสำหรับ altcoin ในทางกลับกัน โอกาสที่คุณจะขายเร็วเกินไป หรือขายหมูนั้นสูงกว่ามาก เมื่อคุณเลือกข้างให้ตัวเองได้แล้ว ทีนี้แหละ เราจะมาเริ่มวางแผนกำหนดเป้าหมายราคาแบบจริง ๆ จัง ๆ กัน
ขั้นตอนที่ สาม เล็งเป้า แล้วซอยขายมันซะ โอเค มาดูแผนการที่เป็นรูปธรรมกันบ้าง ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเลย กรณีศึกษาการตัดขาดทุน หรือยังไม่ตัดดี น้อง Aptos หรือ A P T ตอนนี้มี altcoin หลายตัวเลยครับ ที่อาการคล้ายกับน้อง เอ พี ที คือราคาวิ่งเป็นเด็กติดเกม อยู่ในกรอบแคบๆ มานานมากสำหรับ เอ พี ที ก็คือระหว่าง สี่ เหรียญถึง ยี่สิบ เหรียญ และตอนนี้ราคามันก็มาจ่อยๆ อยู่แถวๆ ขอบล่างที่ สี่ เหรียญ สถานการณ์คือ ถ้ามันหลุด สี่ เหรียญไปได้นะ เตรียมเห็นนรกเลย อาจจะลงไปแบบไม่เจอพื้น แต่ถ้ามันยืนอยู่ได้ มันก็มีโอกาสดีดกลับไปหาขอบบนที่ ยี่สิบ เหรียญเหมือนกัน วิเคราะห์แบบบ้านๆนะ ในภาวะที่ตลาดกำลังจะปั๊มเงินเข้าเอาต์คอยแบบนี้ โอกาสที่มันจะดีดกลับ มันเลยมีสูงกว่าโอกาสร่วงต่อ ตราบใดที่ไม่มีข่าวซวยๆ เฉพาะตัวนะ เช่นโดนแฮ็กนะ ดังนั้นการรีบตั้ง stop loss หรือรีบขายทิ้งที่ราคา สี่ เหรียญเป๊ะๆ อาจจะเป็นการขายหมูตอนขาดทุนก็เป็นได้ใจเย็นๆ รอดูท่าทีอีกนิด กรณีศึกษาการทำกำไร พี่บ่าว Avalanche หรือ AVAX เราจะใช้เครื่องมือง่ายๆ ที่ดูกราฟเป็นงูงูปลาปลาก็ใช้ได้ นั่นคือ Bollinger Band ในกราฟรายเดือน คิดซะว่ามันคือขอบถนนของราคาแล้วกัน พอเปิดดูปุ๊บ เราจะเห็นด่านหรือแนวต้านสำคัญของพี่บ่าว Avalanche อยู่แถวแถวๆสามสิบ ดอลลาร์ สี่สิบ ดอลลาร์ และ ห้าสิบห้า ดอลลาร์ ยุทธศาสตร์ของคนตัวเล็กอย่างเราคืออะไรครับ ไม่ใช่การทุ่มสุดตัวขายทั้งหมดที่ด่านแรก สามสิบ ดอลลาร์นะครับ แบบนั้นมันเสี่ยงขายหมูตัวเบ้อเริ่มเลย เราจะใช้ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าการทยอยซอยขายหรือ scaling out ครับ เช่น พอราคาถึง สามสิบ ดอลลาร์ ขายออกไปก่อนเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอาทุนคืนมานอนกอดให้อุ่นใจ พอขึ้นไปถึง สี่สิบ ดอลลาร์ ขายอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้คือกำไร เอาไปกินโอมากาเสะได้ละ พอไปถึง ห้าสิบห้า ดอลลาร์ จัดไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เงินก้อนนี้เอาไปดาวน์รถ แล้วอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สุดท้ายล่ะทำไง เราจะปล่อยมันไปครับ let the rest ride ปล่อยให้มันวิ่งไปเลย จะไปถึงไหนก็ช่างมัน ก้อนนี้แหละคือตั๋วไปดวงจันทร์ของเรา ถ้ามันไปถึง all time high ใหม่ได้ก็คือโบนัสชีวิต แต่ถ้าไม่ก็ไม่เป็นไร เรากำไรมาสามไม้แล้ว แล้วพวกตัวท็อปอย่าง ETH กับ SOL ล่ะ ไอ้สองตัวนี่มันแสบครับ มันวิ่งมาใกล้จะทำลายสถิติสูงสุดเดิมของตัวเองแล้ว แนวต้านมันไม่ค่อยชัด แผนของเราคือ ชิงลงก่อนถึงป้าย เราจะขายดักหน้าแนวต้านทางจิตวิทยา เช่น กูรูทั้งโลกบอก ETH จะไป หมื่น ดอลลาร์ เราคนธรรมดาไม่ต้องรอครับ ตั้งเป้าขายแถวๆ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน ดอลลาร์ก็หรูแล้ว ทุกคนฝันว่า SOL จะไป พัน ดอลลาร์ เราไม่ต้องฝันขนาดนั้น ตั้งเป้าขายแถว ห้าร้อย ถึง หกร้อย ดอลลาร์ก็พอใจแล้ว จำไว้กำไรในพอร์ตที่ยังไม่ขาย ไม่ใช่เงินเรา แล้วที่เจ๋งคืออะไร เซเรเต ไอหลักการทยอยขายเนี่ย เอามาใช้กับตอนขาดทุนได้ด้วยนะ ถ้าเหรียญที่คุณติดดอยอยู่มันยังไม่ตายสนิท ทีมยังพัฒนา คนยังแห่กันใช้ คุณก็รอจังหวะที่ราคามันดีดกลับขึ้นมาแตะแนวต้านพวกนี้ แล้วก็ทยอย cut เพื่อลดการขาดทุนได้เหมือนกัน เจ๋งปะล่ะ ขั้นตอนที่ สี่ ได้เงินแล้วอย่าหาทำ นี่คือจุดที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พลาด พอขายคริปโตได้กำไรปุ๊บ มือมันสั่น คันไม้คันมือ อยากจะเอาเงินไปหาที่ลงต่อทันที ใจเย็นน้อยพ่อหนุ่ม ข้อแรก อย่าเพิ่งรีบย้ายเงินไปสินทรัพย์เสี่ยงตัวอื่น เห็นหุ้น เอ ไอ กำลังมาแรง อย่าเพิ่งโดดเข้าไป ปกติแล้วเนี่ย ตลาดหุ้นกับคริปโตมันเหมือนเพื่อนซี้กันครับ ถ้าตลาดหนึ่งพัง อีกตลาดก็มักจะโดนลากลงมาด้วยกันเสมอ อย่าหนีเสือปะจระเข้ ข้อที่ สอง ระวังความเสี่ยงแฝงของสิ่งที่เรียกว่าปลอดภัย บางคนบอกงั้นเอาไปพักใน stablecoin หรือทองคำดิจิตอลหรือ tokenized gold ก็ได้ปลอดภัยดี จริงเหรอ ไอ้ของพวกนี้มันมาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่า ความเสี่ยงคู่สัญญา หรือ counterparty risk พูดภาษาชาวบ้านก็คือ มันไม่ได้ปลอดภัยด้วยตัวมันเอง แต่มันปลอดภัยเพราะใครบางคนบอกว่ามันปลอดภัย ซึ่งมันมีสิทธิ์เจ๊งได้จากอะไรบ้าง ปัญหาของบริษัทที่ออกเหรียญ ปัญหาของเงินหรือทองที่เอาไปค้ำประกัน ปัญหาของธนาคารที่ดูแล สุดท้ายมันจะกลับมาที่คำถามเดิมๆเลยครับ คุณอยากจะถือสินทรัพย์ที่ผันผวนชิบหาย แต่ไม่มีใครเป็นเจ้าของอย่างบิตคอยน์ หรือจะถือสินทรัพย์ที่ดูเหมือนจะมั่นคง แต่มีคนคุมเกมอยู่ข้างหลัง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เงินที่คุณเพิ่งได้มา ไม่ว่าจะกำไรหรือเงินที่เหลือจากการตัดขาดทุน มันคือหยาดเหงื่อแรงใจของคุณ อย่าให้การตัดสินใจโง่ๆครั้งต่อไป มาทำลายทุกอย่างที่คุณสร้างมา จำไว้นะครับ คนตัวเล็กอย่างเรามีข้อได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่ง เราเจ็บได้เร็วและเจ็บได้เล็ก แต่คนตัวใหญ่ พอเจ็บที เจ็บเป็นหมื่นล้าน เรามักมองว่าเงินไม่มีคืออุปสรรค แต่จริงๆ แล้วมันคือฟิลเตอร์ชั้นดี ที่ช่วยกรองความคิดห่วยๆ ของเราออกไป เหลือไว้แต่ไอเดียที่มันใช่จริง ๆ เท่านั้น คนตัวเล็กไม่ได้แพ้ เพราะไม่มีเงินหรือไม่มีเส้น แต่เราจะแพ้ถ้าเรายอมแพ้ในหัวตัวเองตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม เพราะเกิดมาเล็กไม่ได้แปลว่าจะเล็กตลอดไป จำไว้มีแค่สมองสองมือก็เริ่มได้เลย